ความลับในเรื่องรักของดารา จดหมายรัก 150 ฉบับเปิดเผยความจริงที่ไม่คาดคิด เรื่องราวความรักของดาราสาว คิมซูฮยอน กับนักแสดงหนุ่มซูเปอร์สตาร์ คิมแซรน ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์หลังจากที่มีผู้ล่วงลับออกมากล่าวหาว่าเธอคบกับคิมซูฮยอนตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่างไรก็ตามคดีนี้มีความซับซ้อนมากกว่าที่คิดและนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาดไป แต่ที่น่าสนใจคือสำนักกฎหมาย Phil Law Firm ได้เปิดเผยข้อมูลใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงทิศทางของเรื่องราวนี้อย่างสิ้นเชิงพวกเขาได้เปิดเผยจดหมายรักที่คิมซูฮยอนเขียนถึงแฟนสาวตัวจริงในช่วงที่เขารับราชการทหาร ซึ่งช่วยหักล้างข้อกล่าวหาว่าเขาเคยคบหากับคิมแซรนตั้งแต่เธอยังไม่บรรลุนิติภาวะ ทนายโกซังรกอธิบายว่าคิมซูฮยอนได้เข้ากองทัพเมื่อเดือนตุลาคม 2017 และในช่วงเวลานี้เขาได้เขียนจดหมายถึงคนรักตัวจริงมากกว่า 150 ฉบับ ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเขามีความสัมพันธ์ที่แท้จริง และยั่งยืนกับบุคคลอื่น ในจดหมายเหล่านั้นเขาได้แสดงออกถึงความรักและความคิดถึงอย่างชัดเจน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดจดหมายเพียงฉบับเดียวที่คิมซูฮยอนส่งถึงคิมแซรนระหว่างเกณฑ์ทหาร ซึ่งถูกโยงเป็นหลักฐานรักแท้จริงแล้ว เป็นเพียงจดหมายพูดคุยทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตทหารที่เขียนถึงคนรู้จักหลายคนไม่ใช่จดหมายรักแต่อย่างใด ทนายยังยืนยันว่าความสัมพันธ์ของคิมซูฮยอนและคิมแซรนเริ่มต้นหลังจากที่เธอบรรลุนิติภาวะและเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว คำถามที่น่าสนใจคือทำไมผู้ล่วงลับจึงออกมากล่าวหาว่าเธอคบกับคิมซูฮยอนตั้งแต่ปี 2015 2021 หลักฐานที่มีอยู่แสดงให้เห็นว่ามีความไม่สอดคล้องในข้อเท็จจริงทางเวลาและนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวนี้น่าสงสัย ในที่สุดทนายโกก็สรุปว่าข้อเท็จจริงชัดเจนแล้วจดหมาย 150 ฉบับเป็นบันทึกที่เกิดขึ้นจริงในขณะนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะทำขึ้นเพื่อปกป้องใครส่วนจดหมายที่ส่งถึงผู้ล่วงลับก็ไม่ใช่หลักฐานยืนยันความสัมพันธ์เชิงชู้สาวการเปิดเผยภาพถ่ายและโปสการ์ดที่มีอยู่ยืนยันได้ว่าความสัมพันธ์เริ่มหลังเธอบรรลุนิติภาวะแล้วอย่างชัดเจน คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของทนายโกหรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังมีส่วนที่ซ่อนเร้นอยู่ในเรื่องราวนี้ ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในส่วนของความคิดเห็นล่างๆนี้